บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีเมฆสีเทาๆบางๆครับ แล้วก็มีลมพัด ยอดไม้โอนเอ็นครับ สวยงามมากครับ เหมือนงานศิลปะครับ แสงตะวันที่อยู่หลังปุยเมฆสีเทาๆสาดส่องเป็นรัศมีออกมาครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ <laughs> มะละกอผมก็สุกอีกลูกครับ โดนเจาะไปแล้วด้วยครับนี่ครับ ไม่รู้ว่านกหรือว่าหอยทากครับ ผมเด็ดไปกินก่อนหน้านี้ลูกนึงครับ เดี๋ยวลูกนี้ก็คงต้องมาเด็ดไปกินครับ ส่วนต้นนู้นก็ยังเขียวๆอยู่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เต็มไปหมดครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับ ประดับประดาให้เพียบไปหมดครับ โถชักโครกครับ <laughs> มีเด็กนั่งอยู่ท่ามกลางต้นแคคตัสครับ แล้วก็มีควายดอนครับ <laughs> ผมจะพูดว่า ควายดอนครับ ควายดอนครับ ควายเผือกนั่นแหละครับ แต่ว่าสีเขาเริ่มจะโดนตะไคร่น้ำก็เป็นสีดำขมุกขมัวแล้วครับ จริงๆแล้วเป็นควายเผือกครับ เขาจะเป็นสีชมพูครับ สามตัวพ่อแม่ลูก อยู่ตรงนี้ครับ อายุอานามก็เก่าแก่ครับ อยู่มาจนตะไคร่เกาะครับ ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆก็สวยดีครับ เป็นสีชมพูอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะตัด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะจัดพื้นให้เขาเรียบๆสวยๆครับ วางสวยๆนะครับ ให้สมศักดิ์ศรีเขานะครับ อันนี้วางเป็นคร่าวๆไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีครับ ให้สวยครับ ลมพัดมาชื่นใจดีมากครับ ถั่วก็ใบสวยครับ มีแต่ใบครับ ดอกยังไม่มีครับ เลื้อยพันกันมั่วซั่วไปหมดครับ แตง พอตัดแต่งใบข้างล่างออกก็จะเผยให้เห็นลูกแตงสวยๆครับ หอยอ่อนตอนเน้นแตนนะครับนี่ครับ มีอยู่ที่กินได้ก็น่าจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ลูกนี้ติดพื้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ที่ผมนับได้ ห้า หก ลูกครับ นี่อีกลูกครับ แต่จริงๆแล้วก็เยอะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้ ห้า หก เจ็ด ลูกนั่นแหละครับ ที่จะกินได้ครับ เดี๋ยวค่อยทยอยเก็บไปกินครับ ก่อนที่จะแก่ไปมากกว่านี้ ส่วนลูกนี้ก็สวยงามครับ กลมๆยาวๆครับ บ่เป็นคอลอเคเลครับ <laughs> มัวแต่ชมถั่วชมแตงอยู่ตรงนี้ก็ ลืมครับว่า ไก่ ไก่ก็ ยังไม่ได้ ออกมา สูด อากาศภายนอกเราครับ เขาก็ร้องเรียกตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าผม ก็ ไม่มาครับ ให้เห็นชัดๆครับ พ่อโจร น้องเมย์ แม่กุมภาครับ ออกมาก็ไม่ทำอะไรครับ กินหญ้าอย่างเดียวครับ ส่วนอาหารก็ เกลี้ยงครับ เหลือ ติดจานนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวก็ เปลี่ยนให้ใหม่ครับ จานก็ไม่ได้ล้างครับ <laughs> จานไก่ครับ ก็เป็นถาดรองก้นกระถางเก่านั่นนะครับ เดี๋ยว ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อ ซื้อถาดข้าวสวยๆให้กินครับ ตะไคร้ผมก็ยังอยู่ดีครับกำลัง งอกเป็นใบ พริก พริกก็มองแทบไม่เห็นลูกครับ ต้องแหวกดูครับ ลูกข้างในครับ แต่ดอกเยอะครับ เมื่อวานผมรื้อตรงตรงนู้นครับ ตรงข้างบ่อ หรือกระสอบที่วางรกๆเอาไปเก็บไว้ตรงที่ลับตาครับผมไม่บอกครับว่าเอาไปเก็บไว้ตรงไหน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะรกตาครับ ยังไม่เปิดเผยครับเอาไปไว้ที่ลับๆก่อนครับ เอาเป็นว่า เอาไปเก็บให้พ้นจากสายตาแถวนี้ครับ ส่วน อันนี้ครับผมไป ยกมาเมื่อเช้าครับก็อยู่ตรงตรงนู้นแหละครับตรง ที่ผมขนกระสอบ แกบกระสอบ เปลือกมะพร้าวออกมานั่นแหละครับข้างเพิงหมาเหงียน ก็มาไว้ตรงนี้ครับกลิ้งมาครับไม่ได้ยกครับ เขากลิ้งมาได้ครับก็จะเอามาวาง ประดับตรงนี้ครับ เขาสามารถที่จะ ทำเป็นบ่อได้ครับ อันนี้เป็นฐานรองครับ แต่ว่าผมเอามาวางไว้ข้างบนก่อนครับ <laughs> อันนี้เอาน้ำใส่ได้ครับ อาจจะเลี้ยงปลาตัวเล็กๆน่ารักน่ารักครับ ส่วนข้างล่างก็เอาอิฐวางรองไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยจัดให้เข้าที่ครับเมื่อเช้าก็มาจัดแบบรีบๆครับก่อนที่จะไปทำงานเพราะว่าเมื่อเช้า ก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ครับก็เลยมีเวลาที่จะเข้ามา จัดแต่งสวน นิดๆหน่อยๆครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ครับ ช่วงประมาณ สามทุ่มกว่าๆครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบกว่านาทีครับ หลังจากที่ผม เข้าบ้านนั่นแหละครับ มิน่าครับช่วงที่ผม เดินชมสวนอยู่ช่วงตอนเย็นที่หลังเลิกงานไม่มีแดดครับแต่ว่าร้อนอบอ้าวครับจนเหงื่อชุ่มครับ ก็คงจะเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าฝนจะตกครับแต่ว่าผมไม่รู้ครับ ปกติแล้วต้องคันครับ <laughs> คันขี้กากประมาณนี้ครับก็พูดเล่นครับ ฝนก็ตกลงมาครับน่าจะเป็น เป็นช่วงที่มรสุมเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับ เขาก็ตกตกหนักครับ ตกเยอะครับ ตรงนี้เหมือนมีรอยคุยครับ คุยกระจายขึ้นมา ไม่รู้ไก่แมวหรือหมาก็ไม่รู้ครับ ก็ต้องกบครับ เหยียบให้แน่นๆครับ เขาน่าจะได้กลิ่นครับ เป็นเศษอาหารที่ผมฝังทำเป็นปุ๋ยไปครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนหย่อม ย่อมๆอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวจะ คิดว่าจะหาดอกไม้สวยๆมาประดับประดา แล้วก็เลี้ยงปลาตัวเล็กๆน่ารักน่ารักครับ ตรงนี้ครับ เอาไว้ นั่งชมวิว ช่วง หน้าหนาวครับ กระท่อมก็ ประมาณนี้ครับ <laughs> เหมือนศาลเจ้าครับ ข้างล่างก็รกไปด้วยเศษไม้ที่ผมเก็บไว้ เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอย หรือค่อยๆเคลียร์ไปครับ เดี๋ยวก็คงโล่งตาขึ้นไปเรื่อยๆครับ สวนผม ใบยอที่ผมแต่งกิ่งไว้ เพิ่งจะสังเกตครับว่าเขามีใบที่ สวยงามออกมาเลยครับ ใบใหญ่ครับ จาก ตอนแรกที่ใบเป็นจุดสีน้ำตาลครับ อันนี้ปล่อยไว้นานๆก็อาจจะ อาจจะเป็นเหมือนเดิมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ได้เอาไปใช้งานครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเอาไปทำ ห่อหมกครับ ห่อหมกปลาช่อนประมาณนี้ครับ อร่อยดีครับ เดี๋ยวใช้งานก็คงมาเลือกเอาใบสวยๆครับ เขาเริ่มจะ แตกยอดแตกกิ่งครับ ปลูกง่ายครับต้นยอ ต้นหมากก็กำลังสวยครับ ดอกไม้ก็เริ่มจะสวยครับ สีสันสดใส ดอกบานชื่น พริกก็มีแต่ใบครับ ไม่มีลูก ก็ปลูกไว้ประดับนั่นแหละครับ ก็ปลูกโชว์ใบครับ พริกผม <laughs> เขาน่าจะเป็นโรคครับ ขาดสารอาหารอะไรสักอย่างนึงครับ ปกติพริกต้องใบสีเขียวครับ แต่ว่าเขาเป็นใบสีเหลืองครับ คิดซะว่าเป็น ใบของใบเมเปิ้ลครับ สีเหลือง สี สีชมพู สีส้มประมาณนี้ครับ แต่ของผมมีสีเหลืองสลับเขียวครับ ใบไหม้ไปก็มีครับ ก็ดูใบสวยๆครับพริก ไม่ต้องมีมีลูกก็ได้ครับ ส่วนมะเขือก็ได้กินครับ มีลูกออกมาเรื่อยๆครับ ใบก็เขียวครับ รากเขาน่าจะลงดินแล้วครับ จาก อยู่ในกระถาง เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะโตขึ้นเยอะครับ ส่วนมะเขือยาวตรงนี้ ใบก็ ไม่ยอมฟื้นครับ โดนเพี้ยโดนมด เกาะจนพรุนครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มะเขือมีเยอะครับ ลมเย็นมากครับ ก็ไม่รู้ว่า คืนนี้เขาจะตกลงมาหรือเปล่า หรือว่า จะเว้นช่วง หลังจากที่ตกมาเมื่อคืนครับ เมื่อคืนวานครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศในสวน แก้วมังกรก็ ยังไม่สุกครับ ลูกเริ่มจะโตครับ ไก่ก็ อยู่นู่นครับ ชวนกันหากินไปนู่นครับ นี่ครับบริเวณที่ ผมรื้อไปเมื่อวานนี้ครับ จากที่มี กระสอบวางสุมๆ ตรงข้าง เพิงหมาเหงียนครับ ตรงนี้ ก็ยังรกอยู่ครับภายในตัวอาคารครับ ตัว เพิงหมาเหงียนยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้เคลียร์ครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไปครับ ทำไป เวลามีไม่ค่อยเยอะครับ เวลาทำงานครับ แต่เวลาอู้มีเยอะครับ มีไม้กวาดแขนแขวนอยู่ จะพูดว่าแขน <laughs> แขนแหลดมาเลย ภาษาอีสานครับ ก็ไม้กวาดแขวนไว้ตรงนี้ครับ ส่วนบ่อปลา ดอกกระเจียวผมก็ยังสวยงามอยู่ครับ น้ำก็ยังใสครับบ่อปลา เข้ามาทีไรก็ต้องอดไม่ได้ครับ ที่จะให้อาหารปลาครับ นี่ครับ อาหารก็เม็ดเล็กๆครับ เพราะว่าปลาปลาเขาตัวเล็กครับ ถ้าเม็ดใหญ่ก็คงกินไม่ได้ครับ ถ้าเม็ดใหญ่ก็ต้องเป็นพวกปลาทองปลาคาร์ฟครับ อันนี้ปลาสอด ปลาหางนกยูงก็ต้องกิน เม็ดเล็กๆครับ ก็เป็นการเติมความสุขวันละเล็กวันละน้อยของผมนั่นแหละครับ มาเติมความสุข ให้ตัวเองภายในสวนครับ หลังจากว่าเลิกงานมาครับ มาชม ใบไม้ สีเขียวๆดอกไม้ สีสดใสครับ เพลิดเพลินไปกับ ฝูงไก่ของผมครับสามตัว <laughs> พ่อแม่ลูก หากินอยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็น ชีวิตชีวา ที่มีในสวนผมครับ ดูแล้วก็เพลินดีครับ เมื่อเช้าผมไปยก กระถางเก๊กฮวยออกมาครับ ยกออกมาจากตรงนู้นครับ ตรงนู้นที่วางสุมไว้ ตอนแรกเขาก็เป็นพุ่มดีๆครับ สวยๆ ผมเอาไปวางหมกไว้ เป็นหลายเดือนครับ ว่าจะยกมาให้ได้รับแสงแดดก็ไม่ได้ยกสักทีครับ จน จนเหลือแค่นี้ครับ กระถางนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ เมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจยกออกมาครับ ให้เขามาเจอแสงแดดสักหน่อยครับ เขาจะได้แตกกิ่งก้าน เพราะว่าหน้าหนาวเขาจะมีดอกครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจะทันหรือเปล่าครับ หรือว่าเขาจะ โตอยู่แค่นี้ ก็รอลุ้นกันครับ ดอกคูณสีชมพู สีเขียว สีม่วง ผมก็ยังปลิวไสวอยู่ครับ เป็นดอก คูณ ที่ มีอยู่ที่สวนผมที่เดียวครับ ที่มีสีนี่ครับ เป็นดอกไม้ปลอมนั่นแหละครับ เอามาประดับต้นคูณไหมครับ เพื่อเพิ่มสีสัน ในขณะที่รอ ดอกจริงเขาออกมาครับ น่าจะช่วงสงกรานต์นู่นแหละครับ นานอีก ข้ามปีครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ครับที่มองมาเห็นเป็นกรอบ ไม้ เป็นวงกบประตูครับที่ผม เอามาลองวาง วางดูครับว่า จะสวยไหมก็คือ ทำเป็นที่ประดับตรงนี้ครับมองไปก็เป็นประตูครับ มองทะลุไป เห็นต้นมะม่วง ตรงโคนต้นมะม่วงก็กะว่าจะ เคลียร์ให้โล่งๆครับ เดี๋ยวทำ กรงให้เสร็จก่อนกรงที่ยางรถยนต์ครับก็จะเคลียร์ออกครับ ตอนนี้ก็วางไว้เป็นแนวไว้แบบนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อ ซื้อเสาตอหม้อเล็กๆครับ เอามาฝังลงดินครับ สองฝั่งครับเพื่อที่จะยึด ยึดวงกบตรงนี้ไม่ให้ล้มครับ วันนี้ผมไปหาซื้อมันไม่มีครับ มีแต่ตอหม้อที่ ยาวๆครับ ก็ถ้ายาวเกินก็ขุดหลุม ลึกก็คงไม่ไหวครับอยากได้สั้นๆครับ ตอหม้อสั้นๆไม่เกินห้าสิบเซนครับ เพื่อที่ เอามาฝัง ฝังลงเป็นที่ที่ยึดของวงกบประตูครับสองฝั่งครับสองต้น ก็คงไม่กี่บาทครับ เดี๋ยวจะลองหาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็เอา ไม้มาตอก ยึด ทำท่าไว้ก่อนครับ ก็ยังไม่แน่นหนาครับยังโยกๆอยู่ครับแต่ว่าเอาลวดเอาเชือกมามัดไว้ พอให้เขาเป็นตั้งเป็นโครงร่างให้ได้ดูว่าถ้าทำแบบนี้มันจะสวยไหม ประมาณนี้ครับ ผักบุ้งผมเหลืออยู่แค่นี้ครับ เมื่อวานก็มาเก็บไปผัดกินแล้วครับ ส่วนเศษที่เหลือๆก็ เอาไปหั่นให้ไก่ครับ ไก่เขาก็กินครับกินผักบุ้งผักบุ้งปลอดสารพิษครับ <laughs> เหลือแค่นี้ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมาเก็บอีกครับที่เหลือๆน่าจะแก่ครับ แก่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ อันนี้พัน เป็นเถาพันขึ้นบนต้นบานชื่นเลยครับ ก็คิดดูครับว่าแก่ไม่แก่จริงๆแล้วถ้าเขาสมบูรณ์สมบูรณ์ เขาต้องอวบกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราปลูกเองก็ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเอาไปผัดอีกครับ ตัดให้หมดครับให้เขาแตกใหม่ครับ วนมาทางนี้ก็คะน้าต้นเดิมๆครับก็รอเวลา ก็คง เร็วๆนี้แหละครับจะต้องตัดไปกินแน่นอนครับ เพราะว่าปล่อย ให้เนิ่นนานไปมากกว่านี้ก็คงจะแก่ครับตอนนี้ก็น่าจะกำลัง กำลังพอดีกินครับ ใบกำลังอวบกำลังกรอบครับ ต้นก็เริ่มจะอวบครับ ใบอาจจะไม่สวยครับสีเป็นสีเหลืองๆครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับกินได้ครับ ไก่ก็ยังไม่ไปไหนครับยังวนเวียนอยู่แถวนี้ครับ หรือว่าอยากจะเข้ากรงในยางรถยนต์ <laughs> สังเกตดูพ่อโจ้นก็ จะจัดแม่กุมภาอย่างเดียวครับแม่กุมภาเขาก็เหมือนจะ ร้องหาหลังแล้วครับน่าจะ คลอดอีกแล้วครับใกล้คลอดครับ <laughs> ดูปลาครับ เมื่อคืนที่ฝนตกผมได้ยินเสียงกบร้องครับ แว่วๆมาจากในสวนนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ เสียงร้องอยู่ตัวเดียวครับ เขาคงมีกบอยู่แถวนี้แหละครับ นานมากครับที่ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ไม่ได้ยินเสียงกบร้องครับ เมื่อคืนได้ยินแว่วมาครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ อาจจะมีกบหลงเหลืออยู่ในสวนแถวสวนผมนี่แหละครับ แต่ยังหาตัวไม่เจอครับ ตรงนี้พอรื้อออกก็โล่งๆนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดให้สวยให้เป็นระเบียบ ขึ้นมากกว่านี้ครับ จะได้เดินเหินสะดวก ตอนนี้ก็ดูรกๆไปก่อนครับ สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีครับตอนนี้ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วครับ ก็ภาวนาอยากให้ตกครับ จะได้ไม่ต้องรดน้ำไปอีกสักสองสามวันก็ยังดีครับ ลมก็ยังพัดเอื่อยๆให้พอได้เย็นชื่นใจครับ วันนี้ก็พามาดูต้นไม้ดอกไม้ภายในสวนครับ พามาดูไกลเติมความสุขไปวันๆครับ ตามสภาพที่เรามีอยู่ครับตอนนี้ มีความสุขไปกับสิ่งที่เรามีครับดีที่สุดครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ